โอ้โห3,500 บาทดูสวยมากๆนะสวยมากโก้นะผมสีเข้มจัดนะครับเห็นป่ะสวยมากนะครับผมฮาร์รี่ก็มีนะบอกให้นะ
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เข้าในแอป YouTube ค้นหาให้พิมพ์โกดังผ้ามือสองเพ็ญนครศรีกดติดตามต่อไปมีกิจกรรม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นอีกรอบนะป้ายเดป้าย Noble นะเป็นเดนิมเชิ้ตชายนะเดนิมเชิ้ตชายนะราคา 3,500 บาทนะน้ำหนัก 45 กิโลนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะสินค้าออกยังไงนะครับผม ลูกค้าออนไลน์ได้เห็นนะสินค้าออกยังไงนะครับผมจะได้ตัดสินใจง่ายนะจะได้ตัดสินใจไม่ยากนะครับผมดูนะเดนิมเชิ้ตป้าย Noble นะเดนิมเชิ้ตป้าย Noble นะผม ดูนะสวยมากผมเห็นตัวนี้สวยมากเลยนะ ดูตัวนี้ให้ดูก่อนนะขอดูตัวนี้ให้ดูก่อนนะสวยมากเลยนะโอ้โหดูดิ โอ้ยสวยมากเลยนะดูโอ้ยอเมริกาเลยนะ
มาริโอเอาไม้แขวนเลยจ้า
โอ้ ไม่ต้องมาไม่ต้องใช้ไม้แขวนนะตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะไซส์สวยไซส์หล่อนะเดี๋ยวผมให้ดูนะไซส์มันไม่ใหญ่นะผมใส่ให้ดูเลยนะสวยมากเลยนะครับผมดูนะเป็นงานแบบว่าเป็นผ้าต่อเลยนะเป็นผ้าต่อนะไม่ใช่เป็นงานสกรีนนะผมบอกให้เป็นผ้าต่อเป็นชิ้นนะมาต่อเป็นทรงอเมริกานะครับผมบอกให้ไซส์มันไม่ใหญ่ไซส์มันสวยนะไซส์หล่อๆเลยนะครับผม ดูกันเลยนะครับผม 3,500 บาทนะได้ครบทุกตัวได้ครบทุกชิ้นนะตัวนี้ไปด้วย
ลุงบอกว่า F ชุดที่พ่อค้าใส่
โอ้ยชุดที่โฟกัสใส่นะ ลุงเดี๋ยวไปดูกันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมเอาไปให้ดู ให้ฟรีเดี๋ยวให้ฟรีแต่เดี๋ยวผมขอไว้สักชุดได้ไหมผมไว้ทำมาหากินนะ เดี๋ยวมีชุดอีกเยอะแยะลุงเดี๋ยวใส่ไปเที่ยวพร้อมกันนะ ดูนะเห็นป่ะเดนิมเชิ้ตนะเดนิมเชิ้ตนะครับผมราคา 3,500 บาทนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมป้าย Noble หนัก 45 กิโลนะหนัก 45 กิโลนะครับผมเดนิมเชิ้ตชายนะครับผมดูนะสวยๆเลยตัวนี้แบรนด์โปโลนะเห็นป่ะ
เป็นงานเกรด A นะคะคุณลูกค้าเดนิมเชิ้ตจะเป็นงานเกรด
งานโปโลดู
A นะคะ
งานโปโลเห็นป่ะงานแบรนด์นั้นยี่ห้อนะดูนะโปโลนะสวยมากเลยนะสวยมากเลยนะครับโปโลนะ 3,500 บาทครับผม 3,500 บาท สวยมากครับนายยินบางสีเข้มๆเลยนะดูเสื้ออะไรเนี่ยโอ้ยเสื้ออย่างกับนายอำเภอนะครับผมสวยมากครับผมดูนะสีสดนะครับผมสีสดนะ
ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะคะลูกค้าไซส์ไม่ใหญ่จ้า
นี่เห็นปะที่ผมใส่เนี่ย
เป็นงานที่ไซส์ไม่ใหญ่จ้า
ไซส์ตามที่ผมใส่เลยนะไซส์ประมาณที่ผมใส่เลยนะพอดีตัวเลยนะครับผมไซส์ M ไซส์ L นะไซส์ M ไซส์ L นะครับผมดูนะ เดนิมเชิ้ตนะครับผมกระสอบนี้ 3,500 บาทนะ
คุณพมานลูกหมีอยากเที่ยว2ลูก ราคา 3,500 บาท 45 กิโลมีประมาณ
ใส่ Calvin Klein นะ Calvin Klein นะ CK นะ CK นะเห็นป่ะงานบงงานแบรนด์เห็นป่ะโอ้โห
ลูกเดียว ไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะคะไซส์ไม่ใหญ่แล้วก็เป็นผ้าสะอาดแบรนด์เยอะนะคะ
ดูเห็นป่ะ นี่ก็โปโลนะ
เป็นงานแบรนด์เยอะสอบ 3,500 บาทกระสอบรีวิวเราส่งฟรีนะคะ
3,500 บาทเองนะจ๊ะ 3,500 บาทนะจ๊ะ
เป็นงานเกรด A จ้าเป็นงานเกรด A นะคะ
โอ้โหดูปักสวยๆเลยนะสีเข้มๆนะปักสวยๆสีเข้มๆเลยนะ โอ้โหเด็ดนะผมบอกให้เด็ดนะโอ้โหของดีอีกแล้วนะเชฟนะงานแบรนด์สวยๆเลยนะ 3,500 บาทครับผมกระสอบนี้นะ กระสอบที่ผมตัดนะครับผมกระสอบนี้นะที่ผมรีวิวอยู่นะผมส่งให้ฟรีนะครับผมทางโกดังจะส่งให้ฟรีนะแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วยดูนะครับผมที่ผมใส่คือไซส์ประมาณที่ผมใส่หมดเลยนะสีก็สดด้วยนะครับผมไซส์ไม่ใหญ่นะงานบงงานแบรนด์นะครับผมสวยๆอีกเยอะนะครับผม ไปเลือกไปแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะครับผมไปแล้วแต่เทคนิคการขายของแต่ละท่านนะครับผมไปแยกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วราคาไม่แพงบอกแค่นั้นแหละครับผม 3,500 บาทราคาไม่แพงนะราคาไม่สูงมากทำกำไรได้อยู่แล้วนะครับผมเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ใครขายแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมเอาไปดูได้เลยนะดูนะสวยมากตัวนี้เชิ้ตยีนเชิ้ตยีนบางนะผ้าบางๆนะสวยๆมากครับผมสวยมากครับดูกันต่อนะดูกันต่อนะครับผม 3,500 บาทแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วยโอ้โหตัวนี้ผ้าก็สวยนะตัวนี้ โอ้โห 3,500 บาทครับผมเชิ้ตชายนะครับผมเชิ้ตเดนิมนะเชิ้ตเดนิมนะโอ้โหดูตัวนี้ก็เข้มๆเลยนะโอ้โหกระดุมมุกด้วยนะสวยมากเลยครับผมแล้วดูสีเข้มๆเลยนะเห็นป่ะสีเข้มๆเลยนะไปจัดทรงกันอีกทีนะครับผมจัดทรงกันอีกทีนึงนะแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะครับผมราคามันตกไม่แพงนะราคาไม่แพงผมแค่นั้นแหละครับผมราคาไม่แพงนะครับผมดูนะครับผมดูกันต่อนะดูกันต่อนะ ราคาไม่แพงนะราคากระสอบได้ 3,500 บาทกระสอบที่ผมกำลังตัดนะส่งให้ฟรีด้วยนะกระสอบที่ผมกำลังตัดส่งให้ฟรีนะครับผมดูนะโอ้โหดูกันต่อเลยครับผม 3,500 บาทโอ้โหสภาพสวยๆนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะดูเห็นปะไม่ใหญ่นะผมบอกให้สวยมากเลยนะสวยมากเลยนะครับผม มีทั้งยีนทั้งเชิ้ตทั่วไปนะเชิ้ตยีนเชิ้ตทั่วไปนะที่เขาใส่กันทั่วไปนะแต่ไซส์ไม่ใหญ่นะดูปะ ตัวนี้เป็นเชิ้ตเดนิมนะครับผมป้าย Noble หนัก 45 กิโลนะครับผมเชิ้ตเดนิมหนัก 45 กิโลนะตัวนี้สวยมากผมบอกให้เห็นว่าที่ผมใส่เนี่ยครับผมใครอยากได้กระสอบนี้นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะจะส่งให้ฟรีแล้วคือสวยจริงๆสวยจริงๆนะ
สวยค่ะคุณสุขิตาสวยจ้ากระสอบ
3,500
3,500เราจะส่งให้ฟรีนะคะคุณสุขิตาสวย
แล้วดูสีเข้ม แล้วสีเข้มนะไปติดกระดุมถุงคอนะไปจัดทรงกันอีกทีนะเวลาแขวน
เป็น
3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะ ดูเห็นป่ะสวยมากนะครับผมสวยนะสวยนะไปแยกดูกันอีกทีนะแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะ
เสื้อที่พ่อค้าใส่ก็เป็นงานกระสอบนี้นะคะ
ในกระสอบนี้นะที่ผมใส่อยู่นะ นะโอ้โห3,500 บาทดูสวยมากๆนะสวยมากนะครับผมกระสอบนี้ส่งให้ฟรีนะกระสอบนี้ส่งให้ฟรีนะ ดูครับผม สวยจริงๆครับผม3,500 บาทนะครับผมสภาพใหม่ๆนะครับผมสภาพใหม่ๆนะแอโร่นะครับผมแอโร่นะผ้าบางๆตัวนี้เป็นแอโร่
โอ้ตัวนั้นก็ได้ราคาแล้ว
โอ้โหผ้าสวยมากนะผ้าสวยมากนะครับผม3,500 บาทนะ
สวัสดีค่ะคุณเอ็กซ์นครสวัสดีค่ะ
ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ20 บาทนะ20 กว่าบาทนะผมว่า20 กว่าบาทนะแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะ
เปิดคัดหัวผ้าเหรอคะมีค่ะเราเปิดคัดเบอร์2นะคะคุณเอ็กซ์นคร มีค่ะเปิดคัดหัวผ้าเป็นนานเบอร์2นะจ๊ะ เปิดคัดอยู่ที่30ตัว 2,500 จ้า
ครับผมเข้ามาที่โกดังได้เลยนะครับผมใครที่อยู่จังหวัดนครศรีนะครับผมเข้ามาที่โกดังได้เลยนะอยู่ที่สี่แยกนาพูนะครับผมสี่แยกนาพูนะ
เข้ามาที่โกดังได้เลยนะจ๊ะ
ดูครับดูกันต่อนะดูกันต่อนะครับผมสวยๆนะรับกระสอบที่รีวิวนะจะส่งให้ฟรีนะจะส่งให้ฟรีนะครับผม ดูครับผมนะตัวนี้ก็โปโลนะเห็นป่ะเชิ้ตโปโลนะตัวนี้
โปโลเยอะเลยกระสอบนี้
ดูนะครับผม3,500 บาทเองนะครับผม3,500 บาทนะกระสอบนี้นะ สวยมากๆนะครับผมสวยมากเลยนะ
ร้านอยู่ที่พระพรหมนาคูค่ะคุณเอ็กนคร
สี่แยกนาพูเลยครับผมสี่แยกนาพูเลยนะ ถ้าอยู่ในตัวเมืองก็ตรงมาที่เซ็นทรัลได้เลยนะครับผมตรงมาทางเซ็นทรัลตรงมาทางร่อนพิบูลนะจะเจอสี่แยกใหญ่ที่เป็นสะพานข้ามแยกอะครับผมเลยมานิดนึงนะจะอยู่เลยปั๊มเชลมานิดนึงนะครับผม ดูนะสวยๆใหม่ๆเลยครับผมดูนะใหม่มากครับผมสวยๆเลยนะตัวนี้เป็นงานเบอร์1เกรด A นะครับผมป้าย Noble นะตัวนี้เป็นเดนิมเชิ้ตนะกระสอบละ 3,500 บาทนะครับผมต้นทุนเฉลี่ยนะ20 กว่าบาทเองนะผมว่าประมาณ 20 กว่าบาทนะ
โอ้ตัวนั้น เป็นอะไรมาริโอ
สวยนะครับผมสวยนะงานแฟชั่นนะงานแบรนด์นะครับผม งานแบรนด์นะครับสวยๆเลยนะตัวนี้ออกเป็นอินเดียนหน่อยนะโอ้โหสวยสวยนะ สวยนะครับผมดูนะ 3,500 บาทนะ รับกระสอบที่ผมรีวิวนะส่งให้ฟรีด้วยนะผมบอกให้นะส่งให้ฟรีนะทางโกดังจะส่งให้ฟรีอยากได้กระสอบใหม่มีครับผมมีนะแต่ว่านั่นแหละครับมีค่าขนส่ง200ถึง300แล้วแต่พื้นที่นะครับผมแล้วแต่จังหวัดนะครับผมแต่ถ้ารับกระสอบที่ผมกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับผมจบที่ 3,500 บาทนะครับผมราคาจะหยุดที่ 3,500 บาทนะไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะ 3,500 จบตรงนั้นเลยนะครับผม ดูนะสวยนะครับผมงานเดนิมเชิ้ตตัวนี้นะ โอ้สวยนะสวยนะสวยนะครับผมดูนะไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะไซส์แบบโอ้ไซส์เอเชียนะไซส์เอเชียผ้าสวยนะครับผมงานแบรนด์นะไปแยกขายกันอีกทีนะครับผมแยกหัวแยกหางกันอีกทีนะครับผม ดูครับดูกันต่อนะดูกันต่อนะครับผม ดูต่อนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมดูกันได้นะครับผม ตัวนี้รีวายนะตัวนี้รีวายนะรีวายสวยนะครับผมดูนะดูนะครับผม กระสอบนี้นะครับผมที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมทางโกดังจะส่งให้ฟรีนะลูกค้าไม่ต้องรับผิดชอบค่าจัดส่งนะครับผมกระสอบนะตัวนี้โปโลนะครั ผมตัวนี้โปโลนะ ดูนะแบรนด์มาเรื่อยๆนะครับผมงานแบรนด์มาเรื่อยๆนะเห็นปะสีเข้มๆนะสีเข้มๆนะยีนกระดุมมุกนะยีนกระดุมมุกนะยีนกระดุมมุกนะ ตัวนี้ทอมมี่นะตัวนี้ทอมมี่นะสวยนะครับผมสวยนะ สวยนะผมบอกให้นะใครตัดสินใจรับได้เลยนะครับผม inbox เข้ามาได้แล้วครับตัวนี้ Wrangler นะ Wrangler สวยมากครับผมตัวนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งอะครับผมงานเบอร์หนึ่งนะสีสวยๆสภาพใหม่ๆเลยนะครับผมสีสวยๆสภาพใหม่นะ ดูครับสวยมากนะสวยมากนะครับผม ดูนะดูนะแฟชั่นนะครับผมงานใส่ทั่วไปก็มีนะครับผมใส่นะครับผมดูกระดุมมุกเยอะเลยนะกระดุมมุกเยอะนะสวยๆเลยครับผมไซส์เอเชียนะผมบอกให้ไซส์เอเชียไซส์ M ไซส์ L นะครับผมไซส์ M ไซส์ L นะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผมไซส์ไม่ใหญ่มากนะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับผม ราคาตกตัวแค่20กว่าบาทต่อชิ้นนะครับผม20กว่าบาทต่อชิ้นนะครับผม inbox เข้ามาได้นะครับผมหรือเม้นเข้ามาได้นะครับที่หน้าไลฟ์ได้เลยนะครับว่ารับกระสอบนี้นะครับผมใครสนใจเม้นมาได้เลยทักมาได้เลยนะครับผม กระสอบที่ผมรีวิวนะจะส่งให้ฟรีนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะ ดูนะครับผม 3,500 บาทนะครับผมกระสอบละ 3,500 แถมส่งให้ฟรีด้วยนะถ้าส่ง200-300ลดไปอีกนะผมบอกให้นะถ้าส่ง200-300นะลดได้อีกนะครับผม ดูนะสีเข้มๆเลยนะสีสดๆเลยนะครับผมดูกันต่อเลยครับผมราคาไม่แพงครับสินค้าตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นกันทั้งวันเลยนะครับผมเราจัดราคาพิเศษกันให้นะครับผม
มีกี่ตัวเหรอคะ มีอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 140 ตัวค่ะคุณลูกค้า
ใช่ครับแล้วดูนะโอ้โห
กระสอบรีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะ
ตัวนี้ Uniqlo นะโอ้โห Uniqlo งานญี่ปุ่นก็มาด้วยนะงานญี่ปุ่นตัวนี้ยีน
โอ้
Uniqlo นะผมสีเข้มจัดนะครับผม
สีเข้มบางด้วยนะคะ เป็นงานเบอร์1นะคะ
ใช่ครับผมก็
คุ้มสุดคุ้มนะคะ กระสอบนี้
3,500 บาท
รู้สึกว่าตัวนั้นเป็นไอ้นั้นไหมมาริโอดูซีฮาเล่หรือเปล่า ตัวครีมเมื่อกี้อ่ะ
ไหนครับตัวนี้
อ๋อใช่ใช่
ไม่ใช่ครับผมตัวนี้ไม่ใช่อาเล่ครับ
อ๋อ
ดูนะผ้าสวยมากผมบอกให้นะครับผ้าสวยมากได้ดูครับผมโอ้ยผ้าเชมเบ้นะ
โอ้ยเดี๋ยวนั้นด้วย
โอ้สวยนะครับผม 3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะครับผม
ใส่เล็กนะ โอ้ตัวนั้นเป็นอะไรเลอร์
ตัวนี้ Wrangler ครับผม Wrangler นะ
โอ้
สวยๆเลยครับ 3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะ ต้นทุนเฉลี่ยแค่20กว่าบาทต่อชิ้นนะครับผม20กว่าบาทต่อชิ้นนะ ดูครับผมครับ สวยนะสวยนะ
รับกระสอบนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุขิตาขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสภาพใหม่ผมบอกให้ว่าคุ้มนะครับตัวนี้กระสอบนี้คุ้มนะโอ้โหคุ้มจริงๆนะผมสวยนะสวยนะผมบอกให้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ฟรีเลยนะครับผมทุกตัวได้ไปครบแน่นอนครับผมไม่ขาดและไม่เกินนะครับผมได้ครบเลยนะครับผม สวยมากครับผมดูนะโอ้โหตัวนู้นก็สวยมากเลยนะที่เป็นธงอเมริกานะสวยมากนะ สวยจริงๆนะ ดูนะเห็นปะไซส์ไม่ใหญ่ด้วยนะตัวนี้แฟชั่นด้วยนะเห็นปะไซส์ไม่ใหญ่นะเห็นปะ รวมทุกแบบทุกแนวนะในกระสอบนี้เดนิมเชิ้ตนะครับผมป้าย Noble นะน้ำหนัก 45 กิโลรวมทุกแบบทุกแนวนะครับผมรวมทุกสไตล์เลยนะครับผมทุกสไตล์เลยนะครับผมงานวินเทจนะครับผมหรือว่าใส่แฟชั่นก็มีนะครับผมใส่ทำงานก็มีนะครับผม ดูนะตัวนี้ US Army นะสวยมากนะครับผม สวยๆเลยผมบอกให้สวยที่ผมคิดอีกนะครับผม สวยกว่าที่ผมคิดอีกนะ โอ้ยสวยมากนะครับผมแล้วก็ฮาร์เลย์ด้วยนะครับผมฮาร์เลย์นะ
โอ้อาเล่มาด้วยนะคะคุณสุขิตา
ฮาร์เลย์เดวิสันนะ นี่นะฮาร์เลย์เดวิสันนะฮาร์เลย์เดวิสันนะ นี่ครับผมที่ตรงนี้ก็จะมีเขียนอยู่5ฮาร์เลย์นะเห็นว่าสวยมากนะครับผมฮาร์เลย์ก็มีนะบอกให้นะติดมาเพียบเลยนะธงอเมริกาฮาร์เลย์เดวิสันนะมาครบนะครับผมมาครบเลยนะครับผม โอ้โหจบแล้วครับผมจบนะผมบอกให้กระสอบนี้จบนะ โอ้โหแชมป์นะงานแบรนด์ก็มาครบเลยนะครับผม ฮาร์เลย์ก็มานะครับผมทอมมี่ก็มาเลงเลอร์รีวายนะครับผมฮาร์เลย์ดาวิดสันโอ้โหมาครบแล้วครับคุ้มแล้วครับผมไปจัดทรงกันอีกทีนะงานแบรนด์นะเยอะมากนะแก๊ปเห็นปะสีเข้มๆเลยนะไซส์สวยมากเห็นปะไซส์สวยนะไซส์ไม่ใหญ่นะไซส์ประมาณผมนะครับ ML นะ ใครอยากได้กระสอบใหม่ inbox เข้ามาได้นะครับผมสอบถามมาได้นะครับตัวนี้แก๊ปนะ โอ้โหแล้วมันสวยอะสวยที่ผมคิดอีกนะแต่ไซส์มันไม่ใหญ่นะไซส์ไม่ใหญ่นะ โอ้โห สวยมากแล้วตัวแรก 3,500 นะราคานี้โอ้โหผมว่าถูกมากผมว่าไม่รู้จะสินค้ายังไงเพราะผมมาดูพร้อมๆกับลูกค้านะแต่ผมประเมินคร่าวๆไว้แล้วนะว่าคุ้มนะและสวยมากด้วยเกินราคา 3,500 เลยนะครับผมเกินราคา 3,500 นะ เนี่ยเห็นปะทอมมี่เห็นปะแบรนด์ทอมมี่เห็นปะแล้วยีนบางๆสีเข้มๆแบบนี้เห็นปะแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วย ML นะไซส์ ML นะแล้วเราไปจัดทรงกันอีกทีนะไปจัดทรงกันอีกทีนะ ไปจัดทรงกันอีกทีนะแล้วโอ้โห สวยผมว่าแล้วลูกค้าออเดอร์กันเยอะเลยนะ แต่ไม่เคยตัดมารีวิวให้ลูกค้าเลยนะไม่เคยตัดรีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะ วันนี้เรามาให้ลูกค้าออนไลน์นะมาได้ดูกันนะว่าสินค้าออกยังไงนะครับผมสินค้าออกไงลูกค้าได้เห็นกันนะครับผม
ใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งมานะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับผมก็สั่งมาเรื่อยๆนะครับผมสั่งกันแล้วสั่งกันอีกนะเป็นสินค้าซื้อซ้ำนะครับผมเป็นสินค้าซื้อซ้ำนะ
แต่ปลาย
นี่ครับผม
แบรนด์เยอะมากเลยค่ะคุณลูกค้ากระสอบนี้แบรนด์เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับแบรนด์เยอะมากครับ แบรนด์เยอะมากเลยเห็นป่ะแฟชั่นสวยๆเลยนะครับผมว่าแล้วทำไมลูกค้าสั่งกันเยอะนะครับผมแต่เราไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าออนไลน์ได้ดูเลยนะวันนี้เรามีโอกาสนะรีวิวให้ลูกค้าออนไลน์ได้ดูกันนะครับผมเพื่อตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมสีเข้มๆเลยนะสวยมากเลย สีเข้มจัดนะครับผมดูนะสีเข้มจัดแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วยผมบอกให้ไซส์เอเชียเลยนะไซส์ M ไซส์ L เลยนะไปจัดทรงกันอีกทีหนึ่งนะครับผมไปจัดทรงกันอีกทีหนึ่งนะ 3,500 บาทนะครับผมกระสอบนี้นะป้าย Noble นะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายนะ
แบรนด์เยอะ
กระสอบนี้ป้าย Noble นะครับผมป้าย Noble น้ำหนัก 45 กิโลเดนิมเชิ้ตนะครับผมใครอยากรับกระสอบใหม่นะครับผม inbox เข้ามาได้นะว่ามีสินค้าอีกไหมนะครับผมส่วนสินค้านะครับกระสอบรีวิวนี้มีลูกค้ารับแล้วนะครับผมใครอยากได้กระสอบใหม่สั่งมาเลยนะครับผมสอบถามได้อยากให้รีวิวกระสอบไหน inbox เข้ามาได้ส่วนรายนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ